ฮัลโหล โอ้ย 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 หัวหมุน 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 ลูกหม่ามี้ โอ้ย หนูทำอะไรคะเช้านี้ อายุ ว้าว หนูเล่นอยู่ในที่นอนของหนู โอ้ย ในที่หลบภัยของหนูค่ะ เป็นหลุมหลบภัยของลูกใช่ไหม เอ้า หม่ามี้พาเล่นปลาเร็ว เร็ว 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 ออกมาสิคะ ออกมาสิคะ มาพาเล่นปลา พาเล่นปลา ก็มาเล่นปลา มาเลย อันนี้คือไม้ปลาของโปรดของหนูค่ะ หนูเล่นตั้งแต่เด็กๆค่ะ หม่ามี้ยังเก็บไว้ให้หนูเลย คุณดูสิ ขนาดไม้มันชำรุดแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่หนูชอบไงคะ หม่ามี้ซื้อไม้ดีๆเนี่ยตั้งหลายอันเนี่ย หนูไม่เอาเลยค่ะ หนูเล่นอันนี้ใช่ไหมลูก ออกมาเร็วค่ะ เร็ว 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 หม่ามี้ เอา ลูกหม่ามี้ เร็ว ลูกหม่ามี้ อ้าว เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกัน ไม่ยอมออกก็ไม่ต้องออก ไม่ยอมออกก็ไม่ต้องออก มาเล่นด้วยกัน อุ้ย ดูหน้านางสิ โอ้ ฮัลโหล อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว ดู คนสวยของหม่ามี้มาแล้วค่ะ ค่อยๆซูม ค่อยๆมา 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 ก็ค่อยๆมา อ้าย ทำไมหนูน่ารักตุ้ยมุ้งอย่างเงี้ยลูก เกิดมาทำไมเป็นคนสวยขนาดนี้นะคะ สวยกว่าหม่ามี้อีกนะ เอ้ย หม่ามี้ต้องยอมให้ค่ะ เพราะหนูสวยมากเลย ลูกสาวของหม่ามี้ โอ้โอ้ กระโดดมาเล่นปลาลูก มา มา มาเล่นปลาของโปรดของหนูเร็ว ทีเดียว วันนี้มาทักทายพี่ๆทุกคนนะคะ หนูน่ารักไหมคะทุกคนคะ น่ารักจริงๆเลย หม่ามี้รักจริงๆจริงๆ มันไม่ได้โกหกนะลูก หนูน่ารักที่สุดเลยค่ะลูก ดูสิ เด็กอะไร อุ้ย อ้าว ซะงั้นไปไหนละคะ เดี๋ยวก่อน ไปไหนคะ เล่นปลาส้ม เล่นปลาส้ม โอเคนะคะ อ่ะ แล้วมาถ่ายคลิปเช้านี้ให้พี่ๆเขาดูนะคะ ความสวยของหนู หนูไม่ได้อ้วนนะคะ หนูแค่หุ่นกำลังดีค่ะ <laughs> ให้หนูเล่นปลาก่อนนะคะทุกคน อ่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย นอนรอเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ นอนรอเลยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ